เป็นเรื่องร้อนที่หนาวจัดแน่นอนเลยนะคะ ช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะถึงนี้นะคะ เขาประเมินกันไว้ค่ะ ว่าถ้ารัสเซียหยุดส่งก๊าซแบบ completely แบบถาวรทั้งหมดเลยเนี่ยสองเดือนครึ่งเท่านั้นที่เยอรมนีจะมีก๊าซเหลือเพียงพอนะคะมาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ
สนับสนุนโดย สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณ Fortuner Leader Generation.
เรียกว่าเป็นเรื่องร้อนอย่างที่บอกนะคะ เป็นเรื่องร้อนๆที่สร้างความหนาวยะเยือกให้กับชาวเยอรมันมากทีเดียวนะคะ ในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะถึงนี้นะคะ เพราะประเมินกันแล้วค่ะ ว่าในเวลานี้ปริมาณก๊าซธรรมชาติที่สะสมเอาไว้ทั่วทั้งประเทศ จะเหลือเพียงแค่ประมาณสัก สอง เดือนครึ่งที่จะใช้งานได้นะคะ ถ้าหากว่ารัสเซียหยุดการส่งก๊าซแบบทั้งหมดแบบถาวรไปเลย แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะหาแหล่งพลังงานแหล่งใหม่มาใช้ในการชดเชยตรงนี้ได้นะคะ เพราะเยอรมนีเป็นประเทศที่มีการพึ่งพิงการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียเป็นจำนวนมากนะคะ มาดูกันหน่อยนะคะสำหรับเยอรมนีนะคะ เป็นประเทศที่มีการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียมากที่สุดเลยนะคะ ถ้าหากว่าดูเป็นตัวเลขนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้าน ลูกบาศก์เมตรต่อปีนะคะ ในขณะที่รองลงมาก็คืออิตาลีนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของ เบลารุสนะคะ ตุรกี เนเธอร์แลนด์ ฮังการี คาซัคสถาน โปแลนด์ จีน แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นที่มีการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียในลำดับที่ไล่เรียงกันลงมานะคะ ทีนี้ท่อส่งก๊าซค่ะ นอร์ด สตรีม สอง แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วแต่ไม่สามารถประกาศใช้ได้ เนื่องจากว่ารัสเซียเองก็แทรกแซงยูเครนก่อนก็เลยทำให้โอลาฟโชสเนี่ยต้องระงับไม่เปิดใช้งาน นอร์ด สตรีม สอง นะคะ แต่ทีนี้ท่อส่งก๊าซ นอร์ด สตรีม หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นท่อส่งก๊าซหลักที่รัสเซียส่งมาให้กับประเทศเยอรมนีนะคะ ก่อนหน้านี้รัสเซียลดปริมาณก๊าซที่ส่งผ่านท่อ นอร์ด สตรีม หนึ่ง ลงมาแล้วนะคะ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในเวลานี้ค่ะ มีรายงานออกมานะคะว่าท่อส่งก๊าซนี้เนี่ยเหลือปริมาณก๊าซที่ส่งผ่านมาเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนก๊าซดั้งเดิมที่มีการส่งก่อนหน้าที่จะเกิดปฏิบัติการแทรกแซงยูเครนจากรัสเซียเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งรัสเซียก็อ้างปัญหาเรื่องของเทคนิคนั่นเองนะคะ จากกรณีที่รัสเซียส่งชิ้นส่วนกังหันของท่อส่งก๊าซ นอร์ด สตรีม เนี่ยไป ซ่อมแซมที่ประเทศเยอรมนี เยอรมนีส่งไปให้กับแคนาดา แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งกลับมาให้ประเทศรัสเซียได้ทันตามเวลากำหนดเนื่องมาจากมาตรการในการคว่ำบาตรนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ปริมาณก๊าซที่สะสมเอาไว้ในประเทศเยอรมนีในเวลานี้นะคะ ซึ่งนายคลาส มูลเลอร์ ประธานสำนักงานด้านพลังงานของเยอรมนีเปิดเผย มันเมื่อวานนี้เองนะคะว่าตัวเลขก๊าซธรรมชาติที่สะสมเอาไว้ในเวลานี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามากกว่าที่มีการตั้งเป้าเอาไว้นะคะตอนแรกเนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าภายในวันที่หนึ่งกันยายนจะต้องมีก๊าซสะสมสำรองเอาไว้เนี่ยให้ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยสำรองเอาไว้ได้ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้มากเพียงพอที่จะสามารถใช้ได้จนสิ้นสุดฤดูหนาวถ้าหากว่าไม่ได้รับพลังงานจากรัสเซียเพิ่มเติมเข้ามานะคะทีนี้เป้าหมายต่อไปก็คือจะต้องสะสมให้ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่หนึ่งตุลาคมและจะต้องไปให้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะภายในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนทำไงจะสามารถสะสมขึ้นมาได้ก็ต้องประหยัดพลังงานไงคะประหยัดพลังงานที่ว่าตอนนี้หลายเมืองแล้วนะคะปิดน้ำพุไม่ให้เปิดเรื่องของไฟตามท้องถนนก็ต้องดิมนะคะหรือว่าหรี่ไฟลงบรรดาจอต่างๆที่ไม่มีความจำเป็นก็ต้องปิดนะคะเพื่อที่จะประหยัดพลังงานให้ได้มากที่สุดนอกเหนือจากเรื่องของการเรียกร้องให้บรรดาประชาชนช่วยกันประหยัดภาคของพลังงานแล้วก็มีคำสั่งต่างๆออกมาในบางเมืองแล้วด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเก็บภาษีค่าไฟเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะโดยจะมีการเก็บเพิ่มขึ้นนะคะ สองจุดสี่หนึ่งเก้า ยูโรเซนต์ต่อกิโลวัตต์อาวกิโลวัตต์อาวพูดง่ายๆก็คือต่อหนึ่งหน่วยไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะจะเก็บเพิ่มประมาณ สองจุดสี่หนึ่งเก้า ยูโรเซนต์ดูภาพรวมอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนักลองคิดมาให้ได้ดูกันนะคะนั่นหมายความว่า ครอบครัวที่มีสมาชิก สี่ คนนะคะจะต้องจ่ายค่าไฟเฉลี่ยเพิ่มขึ้นต่อปีประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ยูโรตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปีที่จะต้องเสียเพิ่มเติมจากการเรียกเก็บภาษีตรงนี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับเป็นการผลักภาระไปให้กับประชาชนชาวเยอรมันเพิ่มเติมด้วยนะคะอันเนื่องจากการขาดแคลนเรื่องของพลังงานที่จะต้องถูกรัสเซียระงับการส่งพลังงานก็ต้องรอดูนะคะว่ารัสเซียเนี่ยจะมีการเพิ่มจำนวนการส่งก๊าซเข้ามาให้กับเยอรมนีหรือไม่หรือจะยิ่งลดจำนวนปริมาณการส่งก๊าซไปให้กับเยอรมนีด้วยนะคะทางด้านของโรเบิร์ตฮาเบกค่ะรัฐมนตรีเศรษฐกิจของเยอรมนีกล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะว่า เยอรมนีเนี่ยได้มีการพัฒนารูปแบบธุรกิจที่พึ่งพาก๊าซราคาถูกจากรัสเซียมากจนเกินไปดังนั้นเราจึงยังต้องพึ่งพิงประธานาธิบดีที่ไม่สนใจกฎหมายระหว่างประเทศนี่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าโมเดลนี้รูปแบบนี้เนี่ยล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงคำแถลงของฮาเบกมีขึ้นหลังจากที่บริษัท Trading Hub Europe ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการตลาดก๊าซของเยอรมนีประกาศว่าภาคครัวเรือนจะต้องจ่ายเงินค่าก๊าซเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปี ซึ่งภาษีที่เพิ่มขึ้นก็ออกแบบขึ้นเพื่อช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในด้านระบบสาธารณูปโภคต่างๆขณะที่มีเสียงเรียกร้องเหมือนกันว่าให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือประชาชนตาดำๆด้วยนะคะฮาเบกบอกว่าทุกมาตรการที่ประกาศออกมาแน่นอนมันมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วอย่างไรก็ตามฮาเบกบอกว่าการเรียกเก็บภาษีเพิ่มเติมครั้งนี้ก็จะต้องมาพร้อมกับมาตรการบรรเทาทุกข์เพิ่มเติมด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อยที่จะได้รับผลกระทบไปเต็มๆรุนแรงที่สุดเลยต้องรอดูนะคะว่าจะมีมาตรการบรรเทาทุกข์ออกมาว่าอย่างไรกันบ้าง ส่วนทางด้านของมาเซล ฟรัตเคอร์ ประธานสถาบันวิจัยเศรษฐกิจเยอรมนีบอกว่าแม้ว่าท้ายสุดแล้ว เยอรมนีจะสามารถผ่านช่วงฤดูหนาวที่แสนจะโหดร้ายในปีนี้ไปได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรับประกันหรือว่าให้ความมั่นใจได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิหรือว่าช่วงสปริงปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาบอกว่าความไม่แน่นอนนี่แหละ มันคือยาพิษสำหรับเศรษฐกิจ เพราะว่ามันจะทำให้บริษัทต่างๆเนี่ย กังวล การลงทุนมันก็จะเกิดขึ้นได้น้อยลง ผู้บริโภคผู้ใช้สอยก็จะบริโภคกันน้อยลงท้ายที่สุด จะได้เห็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างหนักในเยอรมนีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของประเทศเยอรมนีเป็นกรณีศึกษานะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ในทุกๆช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ และคุณจะไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ